ชาลิงบัวผู้จัดการทั่วไปบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลค่ะลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านท่านแรกขอเรียนเชิญคุณอมภูคุณศรีหมอกและคุณอารามิวค่ะ และรางวัลการประกวด The Mall Korat Cosplay Festival สองพันสิบสอง ในวันนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยลำดับสอง ได้แก่ ทีมยอดชายค่ะ คุณพุทธิพงษ์พิมพ์โคกสูงค่ะ ขอเชิญบนเวทีค่ะ เพื่อรับรางวัลกับท่านประธานค่ะ ยอดชาย ได้รับรางวัลชมเชยค่ะ และทุนการศึกษา ห้าร้อย บาท ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เดอะมอลล์โคราชที่สนับสนุนเงินรางวัลในการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปรางวัลชมเชยลำดับหนึ่ง ผู้ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ได้แก่ ทีมถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะไม่ฆ่าข้าแต่ถ้าข้าฆ่าเจ้าเจ้าก็จะไม่ฆ่าข้าค่ะ ลำดับต่อมาผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม ทีมปตทค่ะ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ ทีมหมึกย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ คุณอาทิตยาพรแก้วกระจายคุณไอซ์ค่ะ ขอเชิญทีมหมึกย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองพัน บาทค่ะ และทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการประกวด The Mall Korat Cosplay Festival สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้ ได้แก่ ทีมแอมแซมเบอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมแอมแซมเบอร์คุณกิติและศรีปรัญญาคุณเจมส์และคุณแมนค่ะ ได้รับทุนการศึกษามูลค่า สามพัน บาทค่ะ และขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปนะคะพร้อมกันบริเวณด้านหน้าค่ะ เพื่อเก็บเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ นี่คือเหล่าผู้มากความรู้นะคะความสามารถนะคะที่ได้มาร่วมแสดงโชว์ดีๆนะคะให้แก่ท่านผู้ชมนะคะใน The Mall Korat Cosplay Festival สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับทั้งห้าทีมด้วยนะคะ กดไลค์หน่อยนะคะ มองที่กล้องกลางได้เลยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้ชนะในวันนี้ค่ะ ดรสเต็กของเราค่ะ ขอมอบรางวัลต่อไปนะคะเป็นรางวัลในการแข่งขันการ ประกวดการ์ดแกการ์ดเกม โอกาสโอเวอร์เกสนะคะในวันนี้ค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะการ์ดเกม ซึ่งเราก็ได้มีการแข่งขันนะคะเพื่อที่จะเฟ้นหาผู้ชนะนะคะ ในการประกวดแข่งขันการ์ดเกมในวันนี้นะคะ ซึ่งผลก็อยู่ในมือ เอ็ม ซี แล้วค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ Vanguard Over Days คือ คุณไกด์ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ ขอเชิญได้เลยนะคะ ขอเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะ player ของเราถ่ายรูปพร้อมกันนะคะ เพื่อเก็บเป็นภาพแห่งความประทับใจในวันนี้ค่ะ และขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัล The Mall Korat Cosplay Festival นะคะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของทุกประเภท ขอเชิญด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านเหล่า player ของเราบริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราแต่งชุดสวยๆมานะคะมาต้องมาถ่ายรูปเพื่อเก็บเก็บเป็นภาพแห่งความประทับใจค่ะ เชิญเลยนะคะหากได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ เชิญเลยค่ะ เหล่า player ของเรานะคะขอเชิญเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้เก็บภาพนะคะรวมกันนะคะแต่ละปีเราก็จะขอเป็นตัวการ์ตูนนะคะ หลากหลายเรื่องเพราะฉะนั้นภาพเป็นสิ่งที่สำคัญในการบอกเล่าเรื่องราวของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ และก็